สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินิดก็จะพาเพื่อนๆมาชมมาทานอาหารกับยินิดนะคะ นี่ก็คือกุ้งนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ลูกลูกอันนี้ลูกทำอาหารนะคะ วันนี้อันนี้คือลูกทำนะจ๊ะ เขาก็จะทำ อาหาร เอ่อเขาเรียกอาหารของอะไรนะอย่างเงี้ย เนี่ย ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เขาจะกินกับน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มอันนี้ แล้วก็น้ำจิ้มสีดำนะจ๊ะ แล้วก็ มีไข่ด้วยนะคะเพื่อนๆ มีไข่ด้วยนะคะ แล้วก็มีกุ้งนะคะ เอ่อเขาเรียกอะไรอะ ดมปิ้งดัมปิ้งอะไรนี่แหละนะคะ เพื่อนๆ อันนี้ก็คือมาม่านะคะ มาม่า มาม่าถ้วยนะจ๊ะ อ่ะ มีอาหารการกินเยอะเลยนะคะ วันนี้นะคะ นี่แหละค่ะที่มะละกอที่ยายนิดพูดน่ะนะคะ ลูกละเจ็ดแปดสิบน่ะ เนี่ยไม่รู้ว่า จะเป็นอย่างไรนะคะ ยังไม่ได้ผ่าดูนะคะเพื่อนๆ ไม่รู้มาจากประเทศอะไรนะคะ แล้วก็ผลไม้นะคะ ผลไม้ ผลไม้นะจ๊ะ เดี๋ยวนี้ก็จะให้ดูนะคะ ให้ดู อันนี้คือ ข้างนอกนะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะ ข้างนอกนะคะ จะรีวิวอันนี้ด้วยนะคะ ไปซื้อ เอ่อคุณสาเขาไปซื้อเอ่อที่ต้มกาแฟแบบใหม่นะคะเพื่อนๆ อันใหม่นะคะ อันเก่ายังไม่เสียเลยนะคะ เขาบอกว่ามันใช้หลายปีแล้วนะคะ ก็เลยไปซื้ออันใหม่นะคะ อันนี้จะตั้งเวลาได้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ตอนเช้ามามันก็จะทำการ cooking เองเลยนะคะ cook เอ่อเอ่อทำการต้มกาแฟเองโดยอัตโนมัตินะคะ เราตั้งเวลาไว้นะคะ มันก็จะต้มเองของมันเลยนะคะ จะมีที่ ตั้งเวลาด้วยนะจ๊ะนะคะ ต้มกาแฟต้มชานะคะเพื่อนๆ นะก็ที่ที่ปิ้งขนมปังนะคะ เย็นนี้ก็ไม่กินชากาแฟนะจ๊ะ กินแต่น้ำเปร่านะคะ อันนี้ก็คือ อันนี้คุณสาทำนะคะ อันนี้ อันนี้คือพุดดิ้งนะคะ เป็นพุดดิ้งข้าวนะคะ อันนี้คือพุดดิ้งข้าวนะจ๊ะ วันนี้ก็ทุกคนทำอาหารนะคะเย็นนี้ก็ทำเย็นนี้ก็ทำซุปหน่อไม้กินซุปหน่อไม้ไปแล้วนะคะ อันนี้คือคือคุณสาทำนะคะ เป็นพุดดิ้งนะคะ พุดดิ้งข้าวนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วมาตรงนี้ อันนี้ก็บราวนี่นะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นบราวนี่นะคะดูนะคะ ลูกทำนะคะนี่คือลูก ลูกนี่ จะทำแต่ของหวานนะคะเป็นอย่างนี้ จะอ้วนนะคะเพื่อนๆบราวนี่นะคะเขาชอบทำบราวนี่มากเลยนะคะลูกนะคะ ก็ ดูใกล้ๆนะคะเพื่อนๆก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คล้ายๆกับช็อกโกแลตลาวาเลยนะคะช็อกโกแลตมันจะไหลเยิ้มออกมาอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆอันนี้คือยังผ่ายังอะไรไม่ได้นะคะเพราะว่ามันยังไม่เย็นนะคะเพราะว่าเพิ่งทำนะคะเพิ่งทำนะคะก็เลย ต้องรอให้มันเย็นพรุ่งนี้ถึงจะทำการหั่นเป็นชิ้นได้นะคะ ก็เห็นไหมคะตอนนี้ก็ มันเป็นลาวาเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เหมือนช็อกโกแลตลาวาเลยเนาะ แล้วก็อันนี้นะคะอันนี้อันนี้อันนี้นะคะเดี๋ยว เปิดให้ดูหน่อยอันนี้ก็คือการอบมันนะคะเพื่อนๆ จะเข้าไปใกล้ไม่ได้นะคะเดี๋ยวมันจะระเบิดนะจ๊ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เราก็ซูมเอานะคะ มือยันนี่ก็อาจจะไม่นิ่งนะคะเพื่อนๆ มือสั่นเล็กน้อยนะจ๊ะ เป็นการซูมภาพนะคะ อ่า กลับลงไปอยู่ที่เดิมนะจ๊ะ ทุกคนทำอาหารกันหมดนะคะวันนี้นะคะ ทำอาหารตามใจฉันหมดเลยนะคะเยนนี่ก็กินซุปหน่อไม้นะคะ ส่วนลูกก็อย่างที่เห็นนะคะ คุณสาเขาก็ กินสเต็กนะคะเขาทำเองของเขานะคะเขาทอดเองของเขานะคะสเต็กนะคะโอ๊ยตายแล้วลืมลืมปิดนะคะเพื่อนๆ อ่ะลงมาที่เดิมนะคะหนู เห็นไหมก็กลับลงไปอยู่ที่เดิมนะคะ ก็ ยังนี่ว่าจะถ่ายดวงจันทร์แต่ว่าดวงจันทร์ไม่มีนะคะวันนี้ วันนี้เอ่อ เป็นหิมะเล็กๆนะคะหิมะปนฝนนะคะไม่ใช่ฝนนะคะเป็นฝอยๆนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ จะให้ดูน้ำ อันนี้เป็นหม้อน้ำดื่มยานิดนะคะน้ำขิงนะคะเพื่อนๆ ต้มน้ำขิงกินนะคะยานิดต้มน้ำขิงกินนะคะเพื่อนๆ ส่วนอันนี้ก็เป็นหน่อไม้ดองที่เหลือนะจ๊ะที่เหลือจากการทำซุปนะคะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรเลยนะคะเพื่อนๆ ก็ฝากคลิปต่อๆไปด้วยนะคะเพื่อนๆขานะคะ Saminya and Elisabet Pha Seab นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะวันนี้ก็ มาทำคลิปกันทำ ลูกทำไปแล้วลูกก็ไปแล้วนะคะเพื่อนๆลูกเขาก็ไปแล้วนะคะเขาไม่ได้อยากออกกล้องนะคะ จะชอบกุ้งตรงนี้มากเลยนะคะมันมันสวยนะคะเพื่อนๆกุ้งตัวเนี้ย เหมือนยกนิ้วมือสองนิ้วเลยเนาะเห็นไหมคะ เหมือนยกนิ้วสองนิ้วอะ เห็นไหมคะเพื่อนๆสองสามนิ้วอะไรอย่างเงี้ย จบลงตรงนี้แล้วกันนะคะเพราะว่ากุ้งสวยนะคะยังไม่ชอบกุ้งนะคะ